ครับสวัสดีครับพบกับเด็กเช่นเคยกับน.ส.พ.NITIRUT
ครับ
ONLINE ทีมงานเจียวกซอยผมออสพลีครับ
ครับผมตีสมเด็จครับ
ครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ระหว่างเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนนะครับครับก็
ที่ซอยตอกโพครับผม
ตรงนี้แถวเยาวราชนะครับก็เดี๋ยวผมกับอ่าเฮียตีจะเข้าไป
เยาวราชครับ ครับผม
อ่าดูในสถานที่เกิดเหตุนะครับว่าเบื้องต้นเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับผม ซึ่งอยู่ด้านหลังเราแค่นี้เองนะครับผม
ครับเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ
ครับผม ครับ
เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันที่ หก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีนครบาลพลับพลาชัยสองได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ ภายในชุมชนตรอกโพถนนเยาวราชแขวงสัมพันธวงศ์เขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร จึงได้เดินทางไปยังสถานที่เกิดเหตุซึ่งเป็นชุมชนตรอกโพ ภายในชุมชนเป็นบ้านไม้สองชั้นปลูกติดกันตลอดแนวมีหลายสิบหลังคาเรือน รอบๆชุมชนตรอกโพส่วนใหญ่เป็นอาคารพาณิชย์ ตอกเล็กมากกว่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงยากต่อการทำงานเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมูลนิธิหน่วยกู้ชีพกู้ภัยอาสาสมัครต่างฝ่ายช่วยกันระดมฉีดน้ำหลายสิบหัวฉีดแสงเพลิงโหมกระหน่ำตีเป็นวงกว้างลุกลามไปยังตึกข้างเคียง มีผู้ติดอยู่ภายในสองคน บริเวณชั้นหกลามไปยังชั้นแปด เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายลงพื้นที่ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุเบื้องต้นขณะนี้ยังไม่สามารถระบุความเสียหายได้ต้องรอเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบ อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบสาเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ต่อไป ออสพันลีตีสมเด็จรายงาน
ครับช่วงนี้ก็หมดเวลาแล้วครับ
ครับผม
คลิปหน้าพบกันหน่อยครับว่าผมกับตีสมเด็จนะครับจะไปลงพื้นที่ที่ไหนและนำข้อมูลข่าวสารอะไรมาฝากช่วงนี้ก็สวัสดีครับ
ครับ ครับผม สวัสดีครับ